โอเคครับผมจะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ตอนที่ 29-32 นะครับ โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคไปชมคลิปกันเลย ขอบคุณเพจผู้แปลนะครับเพจแปลอะไรด้วยนะครับก็ถ้าใครอยากไปอ่านเองเดี๋ยวกดติดตามแฟนเพจพี่เขาผมมาทิ้งลิงก์แฟนเพจพี่เขาไว้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณ donate 4 บาทจากคุณฐานวัฒน์ด้วยนะครับอยากดูเซียนหนึ่งกระบี่เร็วๆครับพี่โอเคก็ขอบคุณมากนะครับถ้าอ่านชื่ออะไรผิดก็ขอโทษจริงๆนะครับขอบคุณครับ ขออภัยด้วยท่านหญิงโม่ได้โปรดกลับไปเถอะ กลับกลายเป็นว่าข้าถูกปฏิเสธอีกครั้งงั้นเหรอ ลนหาที่ตายข้าจะกระดูกของเจ้าทิ้งซะ ลูกชาย ท่านหญิงโม่ข้าเย่ซวนเจ้าควรจะใช้นิสัยใหม่นะจริงๆแล้วในการหาเพื่อนน่ะเจ้าไม่ควรจะใช้วิธีเช่นนี้ คุณชายเย่เข้าใจผิดแล้วพวกข้าไม่รู้จักอะไรกับชางฉีเลยนะ เมิ่งเมิ่งเธอชอบผู้ชายคนนี้จริงๆงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอทำไมทุกคนถึงได้มารวมกันตรงนี้ พวกเจ้าคิดว่าตรงนี้เป็นที่ขายผักหรือไงกัน สวัสดีครับเจ้าชายองค์แรก เย่ซวนนี่เป็นโอกาสที่ดีที่ชนะใจเจ้าชายเจ้าจะต้องคว้าโอกาสครั้งนี้มาให้ได้ เจียงเหนียนเซิงเจ้าพูดบ้าอะไรของเจ้าเจ้าเห็นข้าเป็นป้าขายผักหรือไงกัน อุ้ยท่านหญิงโม่เข้าใจผิดแล้วครับว่าแต่ใครทำให้ท่านหญิงโม่โมโหแล้วแบบนี้เหรอครับ ชางฉีได้รับบาดเจ็บงั้นเหรอ ข้าแค่อยากเป็นเพื่อนกับคุณชายเย่แต่ว่าคุณชายเย่กลับมาดูถูกข้าแถมมันทำให้ชางฉีได้รับบาดเจ็บอีกด้วย ใช่แล้วเจ้าชายคนป่าเถื่อนเช่นนี้ท่านให้เขามางานเลี้ยงของเราได้ยังไงกัน ใครก็ได้จับเขาโยนออกไปทีเพื่อเขาจะได้ไม่ดูถูกท่านหญิงโม่อีก สาหัสขนาดนี้ได้นำตัวชางฉีไปรักษาเร็วเข้าครับ เจ้าชื่ออะไรงั้นเหรอเจ้าชายคนคนนี้คือเย่ซวน ใช่แล้วเย่ซวนข้าเข้าใจแล้วว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเจ้าทำร้ายชางเฉียงไม่พอยังไม่ดูถูกท่านหญิงโม่อีกแล้วทำไมเจ้าถึงยังไม่ขอโทษสักทีล่ะฮะ ไม่ต้องกังวลเจ้าชายคนนี้ต้องขอความยุติธรรมให้กับท่านหญิงโม่เอง เย่ซวนขอโทษนะ ลุงลู่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับท่านเลย จบแล้วถ้าเย่ซวนโมโหขึ้นมาเจ้าชายองค์แรกได้ตายแน่ๆตอนนี้เจ้าชายผู้ยิ่งใหญ่คงได้ใจไปชนทุกคนไปหมดแล้วแหม ช่างน่าประทับใจจริงๆเลยนะ หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้วเพียงเจ้าแสดงความจริงใจโดยการคุกเข่าขอโทษ ไม่งั้นวันนี้ซุยซินโหลจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ เสียผู้ฝึกยุทธทั่วไปคนหนึ่งแลกกับการทำให้ท่านหญิงโม่ประทับใจมันช่างคุ้มค่าจริงๆช้าก่อน ท่านหญิงโม่ถือว่าเห็นแก่หน้าเจ้าเมืองอย่างข้าขอให้ท่านช่วยลืมเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้หรือไม่ เจ้าเมืองลู่ข้าต้องการเป็นเพื่อนกับคุณชายเย่ แต่ว่าเขากลับทำให้ทุกคนขุ่นเคืองท่านว่ามันเป็นเพราะอะไรล่ะ <laughs> หัวเราะอะไรของแกฮะ ก็หัวเราะผู้หญิงแบบเจ้ายังไงล่ะ อาศัยความงามของตัวเองและภูมิหลังของตระกูล ได้เห็นกลุ่มคนที่สมองพิการชื่นชมในความงามของตัวเองแบบเจ้ามีความสุขงั้นเหรอ ด้วยความเคารพนะได้โปรดหยุดพูดสักทีเถอะว่าอยากเป็นเพื่อนกับข้า ต่อให้เจ้าแก้ผ้าเปลือยกายต่อหน้าข้าข้าก็ไม่สนใจ เจ้าสารเลว ยา ย่า ถือว่าใช้ได้ ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะสามารถรับวิชาของข้าได้ คุณชายเย่แม้ว่าข้าไม่ตั้งใจให้สิ่งนี้เกิดขึ้นแต่ข้าจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้เองข้าจะให้ชิงชิงขอโทษเจ้า เซียงเมิงเมิงเจ้าอยู่ข้างใครกันแน่ ชิงชิงถ้าเจ้ายังเห็นข้าเป็นเพื่อนอยู่ได้โปรดอย่าสร้างปัญหาให้ข้าเลยขอร้อง เจ้าได้ยินที่มันพูดหรือเปล่าเจ้าจะให้ข้าปล่อยมันไปได้ยังไงกัน ใช่ไม่ได้แน่นอนไม่ต้องห่วงท่านหญิงฮันข้าอยู่ที่นี่ข้าจะไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายเจ้า ข้าจะให้มันชดใช้สำหรับการดูถูกท่านหญิงโม่ เจ้าชายองค์แรกจะเท่เกินไปแล้ว ฮะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพบผู้มีพรสวรรค์ในประเทศเจียงเจ้าชายองค์แรกหยุดการกระทำที่โง่เง่าของเจ้าลงซะ เย่สวนผู้นี้เป็นเพียงผู้ฝึกยุทธทั่วไปมิหนำซ้ำยังดูถูกท่านหญิงโม่และทำร้ายฉางฉีอีก องค์ชายจะบอกว่าข้ามองคนผิดไปงั้นเหรอ ข้ามิกล้า หากไม่เจ้าถูกปลดจากตำแหน่งของเจ้าในฐานะเจ้าภาพของศิษย์ใหม่แล้วเจ้าจะไม่ได้รับอนุญาตให้ทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้เป็นเวลา5 ปี อะไรกัน เย่ส่วนมันก็แค่ผู้ฝึกยุทธทั่วไปบทลงโทษแบบนี้จะไม่รุนแรงเกินไปงั้นเหรอ10 ปี ถือว่าเห็นแก่หน้าพ่อแม่ของข้าอันหลันซิ่วได้โปรด20 ปี ไม่แล้วข้าทราบแล้วท่านอันหลันซิ่วแค่20 ปีก็พอแล้วอย่าให้มันมากไปกว่านั้นเลย หญิงโม่ในฐานะที่เจ้าเป็นตัวแทนของตระกูลโม่เจ้าควรเลิกทำพฤติกรรมที่ไร้เดียงสานี้ซะแล้วเมื่อสักครู่เจ้าพูดว่าอะไรงั้นเหรอ ชิงชิงเธอคืออันหลานซิ่ว ไม่ตอบงั้นเหรอหรือเจ้าไม่พอใจกับคำพูดของข้า เอ๊ะ อันหลานซิ่วชิงชิงเธอสำนึกผิดแล้วอันหลานซิ่วครั้งนี้ถือว่าเห็นแก่หน้าตระกูลโม่ได้โปรดช่วยชิงชิงด้วยเธอ โอเคกลับไปบอกผู้นำตระกูลโม่ว่าพี่เย่เพื่อนของข้าถ้าตระกูลโม่กล้าสร้างปัญหาให้กับเขาอีกแล้วก็อย่าหาว่าข้าหยาบคายต่อตระกูลโม่ก็แล้วกัน ชิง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  ท่านหญิงอันลงมือเองเขาคงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม ไม่มีอะไรข้าก็แค่ทำให้นางเวียนหัวนิดหน่อย ข้า ที่นี่มีคนมากเกินไปเราออกไปคุยกันข้างนอกกันเถอะ พี่ใหญ่อย่าลืมขอลายเซ็นของท่านอันหลันซิ่วไหมข้าด้วยล่ะ เจ้ามึงลู่เจ้าต้องช่วยข้า ถ้าอันหลันซิ่วลุกลานข้าจริงๆแล้วก็ข้าต้องสูญเสียบัลลังก์ของข้าแน่ ข้าได้โอกาสเจ้าแล้ว เจ้าสมควรแล้วที่จะสูญเสียบัลลังก์ของเจ้า แต่ถ้าเจียงกดเป็นคนลงโทษเจ้าแล้วก็เจ้าคงจะตายไปแล้ว100 ครั้ง ท่านหญิงอัน เมื่อกี้ท่านเกือบจะบีบคอข้าตายไปแล้วนะ เมื่อกี้เจ้าเรียกข้าว่าอะไรงั้นเหรอ ท่านหญิงอันงั้นเหรอ อันนี้ผ้าเช็ดเหงื่อ จากนี้ไปเจ้าต้องเรียกข้าว่าเสี่ยวหลาน เพราะว่าเจ้าคือเพื่อนของข้า เจ้าต้องเรียกข้าว่าอย่างนั้น มันจะไม่ดูสนิทกันเกินไปหรอกเหรอ สนิทงั้นเหรอ ข้าไม่ได้คิดจะปฏิบัติต่อเจ้าเหมือนกับโม่ซุยชิงหรอกนะ กล้าได้ยังไงถึงมาดูถูกเพื่อนของข้างั้นเหรอ เจ้าก็ด้วยอย่าเรียกข้าว่าพี่เย่อีก โอเคข้าจะเรียกเจ้าว่าเสี่ยวซวนซี เสี่ยวซวนซี ฮ่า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  ข้าคาดไม่ถึงเลยว่าเจ้าสามารถเข้าสู่ขั้นจักรพรรดิกระบี่ได้โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่วัน มันช่างพิเศษมาก เจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้าเข้าสู่ขั้นจักรพรรดิกระบี่ เพราะดวงตาของข้ามีความสามารถพิเศษจึงทำให้ข้ามองเห็นเนื้อแท้ของผู้อื่นได้ เนื้อแท้งั้นเหรอ ไม่ใช่เนื้อแท้อย่างนั้นย่าตาบ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ข้ารู้ข้ารู้ ข้าไม่ได้คิดอะไรจริงๆเลยนะ อันที่จริงข้ายังไม่ได้เข้าสู่ขั้นจักรพรรดิกระบี่หรอกนะ ยังคงห่างไกลมากเลยล่ะ อาณาจักรไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกความแข็งแกร่งหรอกนะ ข้าคิดว่าพวกตนอาณาจักรวอลเล่ทั่วไปคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าแน่ๆ เสี่ยวชวนซีพรุ่งนี้วันรับสมัครของสถาบันฉางมู่เจ้าอย่าลืมมาล่ะ มั่นใจได้เลยข้าต้องเข้าสู่สถาบันฉางมู่ได้อย่างแน่ เมื่อถึงเวลาเราจะได้ไปลองกันอีกครั้งอย่างแน่นอน พี่ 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 ผู้ฝึกยุทธ 1อาณาจักรแห่งการแบ่งเบา 2ขอบเขตการฝึกฝน 3อาณาจักรที่แข็งแกร่งภายใน 4อาณาจักรการเพาะปลูกพร้อมกัน 5อาณาจักรไม่หยุดนิ่ง 6อาณาจักรฉี 7อาณาจักรร่างกายสีทอง 8อาณาจักรจักรพรรดิฉี 9อาณาจักรวอลเล่ อันนี้คือผู้ฝึกกระบี่ 1 ผู้ฝึกกระบี่ขนาดเล็ก 2 ผู้ฝึกกระบี่ชั้นยอด 3 ปรมาจารย์กระบี่ 4 ปรมาจารย์กระบี่ผู้ยิ่งใหญ่ 5 จักรพรรดิกระบี่ โอเคก็จบคลิปนี้แล้วนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 01:33 ก็น่าจะลงประมาณ 02:00 มั้ง เดี๋ยวโอเค ผมขอเวลาไปตัดสักแป๊บนึงแล้วกัน ก็ถ้าใครชอบคลิปกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ดิ่งด้วยนะ ก็เดี๋ยวจะทำเรื่องใหม่เร็วๆนี้นะครับ ติดตามช่องผมด้วยนะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ